ผู้ใดลบของไหนนี่มา
อีกแล้ว
สาวนักเรียนม
แก้แก้แก้ แก้ดู
รอวิชาความรักแก้ร้องใจไม่หนักแก้รอความรักแก้ยากหนักใจ อยากถามคุณครู
ไหน
ติดรอรักแก้ยังไง แต่ต้องทนเงียบเอาไว้คุณครูจับได้กลัวโดนไม้ เรียวพูดถึงการเรียนภาคเพียรพ่อแม่ภูมิใจ เรียนรักเราโดนตัดไป เหงาใจน้อยใจคนเดียว สอบรักไม่ผ่านอายเพื่อนร่วมชั้นจริงเชียวมีแฟนเข้ามาคงเดียวเดียวเดียวก็ไปไม่ลา ตั้งแต่วันนี้ จะไม่มีรักเจือปนขอตั้งใจ ตนฝึกฝนเล่าเรียนศึกษา อยู่ในวัยเรียนเรื่องแฟนไม่
กดจังไหนวะ
ดีกว่า ติดรอรักมาเคยพาน้ำตาจางลง
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมันแค่ลบไปเฉยไม่ได้ซ่อน
เรียนมอขอพอวิชาเรียนรักจะใส่ใจการเรียนให้หนักไม่เรียนรักให้ใจหม่นหมอง พ่อแม่อยากเห็น ทางฝันลูกนั้นเรื่องรองนักเรียนรุ่นพี่รุ่นน้องวันนี้ปกครองมันต้องช้ำใจ
ปิดเศร้าเนาะ สื่อสาร กันผิดหรือเปล่ามันไม่ใช่ซาวไง เอาลองเสียงสดเลยเนยไปให้โอกาสเจ้าว่าสันเจ้าบ่ผ่านเลย
เป็นหยัง
สดอีหลีเป็นเรียวด้วยอ่ะหน้าเวทีเปิดขึ้นมามันมีเสียงพร้อมเสียงสดเลยหนูลองเสียงสดค่ะเอาใหม่ค่ะลูกสาวนักเรียนมอเสียงหนูเลยมา
สาวนักเรียนม ติดรอวิชาความรักแก้ รอวิชาเรียนไม่หนัก แก้รอความรัก แก้ยากหนักใจ อยากถามคุณครู ติดรอรักแก้ยังไง แต่ต้องทนเงียบเอาไว้ คุณครูจับได้ กลัวโดนไม้เรียว พูดถึงการเรียน ภาคเพียรพ่อแม่ภูมิใจ แต่รักเราโดนตัดไป เอาใจน้อยใจคนเดียว สอบรักไม่ผ่าน อายเพื่อนร่วมชั้นจริงเชียว มีแฟนเข้ามาข้องเกี่ยว เดี๋ยวเดียวก็ไปไม่ลา
สู้ๆ ครับพี่น้องครับ ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานบ้านเฮา ซอยกันเชียร์ ซอยกันสนับสนุนนะครับ ให้กำลังแฮงใจนะครับ ผู้ที่กำลังค้นหาความฝันอยู่ น้องเนยพิชญา ทิพย์เจริญครับ
ถนนคนล่าฝันไม่มีวันสิ้นสุด ที่สำคัญที่สุด มื้อนี้น้องเนยแบบว่าเพิ่นเก่งอย่างแฮงเลย จะเฮียหรืออย่างตายบ่รู้ข่อย
กดดันย่ายืนข้าง
และที่สำคัญมากที่สุดนั่นก็คือเป็นลูกเป็นหลานของพี่น้องแสลงพันธุ์ค่ะ
ครับ
พี่น้องจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง เชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ น้องเนยมื้อนี้ น้องเนยวันนั้น
ครับ
และยังจะมีน้องเนยวันโน้น พี่ยศเตรียมใจไว้เลยกับพี่ฟูลฟิล <laughs> เตรียมใจไว้เลย หมายความว่าอย่าง หมายความน้องต้องดังอย่างแน่นอน น้องต้องเกิด มาซอยกันพยุงน้อง จูงน้องค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
ครับ